รถนานนะ
ไป
มีพริก
เอาไป หนูเชิญนี้ไป
ไม่ไก่ปะ
ไปหาพ่อระวังล้มนะ
ระวังนะ เอาแกะพริกให้หน่อย
โอ้ยล้มล้ม
เอาแกะพริกให้หน่อย
ทำไมเลยพ่อเลยเนี่ย
ไม่ซื้อเธอซื้อให้
เอ๊ะทำอะไร เนี่ยให้ลูกทำอะไร
อ๋อถือไว้ไงลูกจะถือ
อ๋อถือลูกถือไว้ลูก
เอามะเขือตัวนี้ก็ได้ต้นหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะเอามะเขือต้นอ่ะใส่ไปแล้วเหรอ ไม่ใส่นี่อ่ะ เพราะไงมันก็ต้นใส่ดิ
แล้วปลูกต้นอื่นนี่ต้นอื่นก็มีไม่ใช่เหรอ
คือว่า
ที่ซื้อมา
ต้องใส่ขวดนะคะ ต้องใส่ต้นไม้
อืมอืม
ไม่ชอบ ไม่ชอบนะ อันนี้ไม่เอาชอบอันนี้ปลูก อันนี้ อันชอบ
อืม
อันนี้ไม่ชอบนะ
มันเผ็ดนะคะลูก
นี้อันนี้บุกผักอันนี้แล้วก็ แล้วก็ ปลูกผัก แล้วก็ ต้ม
ขอหันมาใส่คลิปด้วยนะ
แล้วก็ต้มนะครับ
ไหนเอามาให้กล้องดูสิ
อันนี้ต้มนะครับ
ไหนเข้ามาใกล้ๆสิ
อันนี้ต้ม
อ๋อเอาไปทำอะไร มันเผ็ดมันค่อนข้างเผ็ดใช่ไหม
อ๋อ เอ๊ะหนาวน้ำมัน เอาไปทอดค่ะ
เอาไปทอด
ทอด
ทอดได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
ทอดได้ค่ะ
ลูกจะไปกินนะผิดนะครับ
มันเป็นสีทอดค่ะ
อืม
แม่
อ๋อ
นี้ที่ปลูกผัก
ไม่ได้เหรอคะ
ที่ผักแต่
ขอบคุณนะคะ
อันที่ ปลูกผัก นี่ อันนี้อะไรคะ แม่ทำอะไรอ่ะ
แม่จะถามว่า แม่จะเอาต้นไม้โอ๊ยอย่าลืมแม่จะเอาต้นไม้มาตรงนี้ อันนี้จะได้ไม่
นี่ ที่ต้ม ที่ต้มมันจะ
มี3-4 ลูกหลุดไปแล้ว
แม่คะ ที่ต้ม
หลุดเหรอ เขาก็เห็นว่ามันมี
แม่ที่ต้มมันจะนี่ที่ต้มมาม่า ที่ต้มนี่ ที่ต้มมาม่า
ที่ต้มมาม่า
ต้มกินนะ
ต้มมาม่านะ
ก็กินนะครับ ต้มชิมนะครับ มาใส่น้ำนะครับ
แต่มาม่าเหรอ
แล้วก็ หมวก แล้วก็เห็ด แล้วก็ เห็ด แล้วก็ มะเขือเทศ
ต้มยำเลยลูก
ต้มยำเหรอ
ก็คือที่ทำนะคะ ก็คือชีนะครับ ที่ผัก ที่ ทอด ที่ ทอด ที่ไม่ทอดนะครับ อันนี้ไม่ทอด
ไม่ทอด
อันนี้ไม่ทอด
ระวังพริกเผ็ดนะ ห้ามจับตานะคะ ไปล้างมือก่อน โอเคไหม
อันที่
โอเคนะ อุ้ย
ที่
หักหมดเลย
ที่ ต้ม ที่ต้มนะครับ ที่ต้มนะครับ
หักอีกแล้ว เกือบขา
ไม่ไหวครับ ได้หรอ
ได้
อันนี้ที่ต้ม
นี่คือวัชพืชอะ วัชพืช รู้จักวัชพืชไหมคะ
ที่ต้มนะครับ
มันคือวัชพืช
ที่ต้ม อันนี้ที่ต้มนะครับ อันนี้ที่ต้ม